ยูยูน้องเบบีเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
พี่มีคนหลอกถามยูจินบ้างไหมว่าน้องหญิงหรือชาย
ไม่มี
โอเค
ยูยูน้องเบบีเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ก็ตรวจการ
นี่ ใครจะเชื่อยูจินก็เชื่อไปถาม10 รอบตอบไม่ตรงกันสักรอบ
ยูยูเบบีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ตรวจการอยู่แล้ว
ยูยูเบบีเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
เป็นผู้อะไร
จะบอกว่าไม่บอก
เห็นไหมนี่รอบนี้ตอบผู้หญิงอีก
ยูทำอะไรแบบนั้น
ตอบไม่ตรงสักรอบเต๋อ
ยูทำอะไร
แบบนี้ไม่บอกเหรอ
อ๋อมาไปช่วย พุช หายไป
ไม่บอกแต่ยูจินอ่ะทุกคนอันนี้พูดจากใจเลยว่าถาม10 รอบก็ตอบไม่เหมือนกันสัก10 รอบ จริงอันนี้ทุกคนต้องทายเอาไม่มีใครรู้มีแต่เจนนี่ที่รู้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ